ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า
เอาอย่าหลงหมู่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอพลพิสัย พาพ่อแม่พี่น้องมาอย่าง กับยายพินจ้ะ
บ่เป็นหยังดินี่เอามากันฝนแต่นี่เด็ด
สายน้ำ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ้ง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  งามแท้งามหวาเอออุ้ยน้ำ เจ็ดอุ้ยเซฟจ้ะเซฟเซฟ แม่นบ่เผาเซฟบ่นี่ เซฟดอกแรกของปี
ได้เว้าแล้ว
ได้เว้าน้ำมูแล้วจ้า ดอกแรกของปี64โอ้เซฟงามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋ากำลังออกจ้ะ โอ้ย ให้สะอ่อนได้เด้อจ้ะดอกแรกของปี งามแท้งามว่ะ สะอ่อนคักสะอ่อนแน่ จ้าตัดขา เซฟดอกแรกของปี64เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าได้ละได้ละ นึกว่าจะบ่ได้ ในที่สุดเราก็เจอกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กรอบแท้กรอบว่าตึงแท้ตึงว่าจ้ะมา โจ้พูนะ <laughs> งามคักงามแน่จ้าไป จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกหนึ่งนี่นี่นี่อยู่ไหนนี่ เดี๋ยว งามงามงาม พากันสะอ่อนหลายจ้ะ บ่ได้ใส่ฮอดถุงมือ มือดำมือแหล่เบิดจ้ะ จ้ะ เพราะเป็นหยังกินได้จ้ะพันพื้นเพิ่นกะยาพื้นเพิ่นจังแบบนี้แหละจ้ะพื้นเพิ่นหนาๆนี่มันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ กินได้แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ แซ่บ นี่บริเวณเพิ่นออกเป็นแบบนี้จ้ะ พูนยายพินเราหาอยู่มุมนั่นพูนจ้ะ ออกบริเวณนี้เบิดเลยเด้อจ้ะนี่ จูมมันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันบางยานี่มันมืดมันหาบ่เห็นบัดนี้มันแจ้งแล้วมันหาเห็นในสองจุ่ม
นี่ถ้าได้ตัดขาได้บ่อยู่นี่
จับลงเถอะแม่จับลงแม่ นี่ นี่ จุ่มน้อยๆกำลังหลายจ้ะ งามคัก จุ่มน้อยๆ
บ่มันมีเห็ดอยู่หั่นเขายังเขาลง เห็ดบ่ทันได้ตัดขา ไอ้พิมพ์สิไปตัดขา
เอา เห็ดน้ำหมาก พุ่นน่ะ งามแท้งามว่าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดน้ำหมากพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเงาขาเพิ่นพุ่นน่ะ น้ำหมากใหญ่แท้ใหญ่ว่างามแท้งามว่าพุ่นน่ะ บ่กินจ้า อันนี้ไม่กิน แม่พี่น้องจ๋าตื่นเต้นบางยานี่ เสียงเหลือเสียงไหลก็ขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าว่ากันเด้อจ้า อยู่ในอัน สภาพเจอเห็ดแล้วมันตื่นเต้นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าว่ากันเด้อ นี่จ้ะนี่จ้ะเห็ดงามแท้งามว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าดอกเห็ดงามแท้งามว่า อันนี้มันล่มจ้ะ นี่มันล่มละ นี่
นี่ดอกหนึ่ง
ดอกเทาดอกกัน อ่อนผสมกันไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มึง งามแท้งามว่าดอกนั่นน่ะเบิ่ง มุกแท้มุกว่า นี่นี่ดอกน้อยๆนี่ นี่โอ้ดอกนี้นะ
นี่ดอก
ดอกนี้งามแท้งามว่าดอกนี้ น่ะ โอ้ตาย ป้าดดอกนี่ กับขาคนเก็บคือดอกเดียวคืออันเดียวกันแค่นี้นะ
นี่ดอกหนึงยังไงนี่
ขาคนเก็บก็คือดอกนี้ล่ะ
มันไหนก็เกาะอยู่นี่
นี่ แม่พี่น้องจ้ะ งามคัก
นี่ดอกหนึงเขาลอยอยู่นี่
มันเป็น คันเพิ่นได้ออกเพิ่นออกเป็นเส้นเรียงกันเลยเด้อจ้ะเห็ดอันนี้น่ะออกเป็นเส้นเป็นสายเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะออกเป็นเส้นเลยพุ่นน่ะ นี่ เด้ นี่
นี่ดอกหนึ่งสิ เป็นตาหักมันหน่อยๆ หรอ
เป็นตาฮัก ปานนี่ โอ้ นี่ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
มันกด
นี่ งามคัก มีดน้ำไผ่
นี่ไม่สิ
งามคักงามแน่ ฟองมาตัดให้เนี่ย จ้ะ อึบนี่ มาตัดขาเท่ามาตัดขาให้เนี่ยอะ นี่ คุณตะกอนตัดขาให้เบิ่งจักหน่อยจ้ะ งามคักงามแน่ เด้ โอ้ยสะอ่อนดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้ะหน้านี้เขาได้ซ้ำนี่เขาก็ดีใจแล้วเด้อจ้ะ มันอันนั่นเนาะ มันหายากนะเขาห้องเนาะเนาะ
โอ้ที่แรกวันบ่ได้
นึกว่าสิบ่ได้เพราะแกงแล้วเนาะ
อืม
ดีนะเขายังพากันลงมาแถวนี้
นี่ดอกนี่ดอกนี่นะ แต่ก็เห็น
ยุงกัด
ตัวลมสงสารมันแท้เอามัน
นี่ วางไว้อันตัดแล้วแล้วนะวางลงเออ
ก็ต่อถึงจะสูงกันขยันมู่ไปไปเอา
<laughs> ข้าวเก็บว่าติ หมู่สิว่าให้ว่าติ
นี่เป็นเห็ดอันเดียวไหม เห็ดอันเดียวอ้อยต้อย
เสพยังบ่เห็นจักดอกนะเฮา ผึ้งหวานยังไม่เห็น นี่ผึ้งขาลายเด้อจ้าบ่แม่นผึ้งหวาน นี่จ้ะ โอ้ดอกนี่ งามคักงามแน่ โอ้แต่ว่ายุงก็หลายหลายเด้อจ้ะยุงหลาย
บ่เขาบ่ลงไปโยนไปอันเดียวกันเลย
เมื่อฮอดบ้านเหลือแต่ดอกหนุ่มดอกเฒ่าผู้ใดมาลักไป
เดี๋ยวไปปั๊มหัวใจมันคือมาก
<laughs> แต่ว่ามันถูกน้ำร้อนแล้วมันก็แข็งคืนเนาะ เห็ดน่ะ งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ งามโพดงามโพ กล้องคือบ่จับวะ กล้องก็บ่โฟกัสเลย นี่จ้ะดอกหนึ่ง
ไม่ได้ใช่แล้ว
ถุงมือมีอยู่บ่พากันใส่พากันตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นหลายบ่เห็นอันบ่ใส่ถุงมือจักคนจ้ะ ถุงมือก็เอามาอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ว่าหั่น พากันตื่นเต้นซื่อๆยังบ่ทันได้ใส่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ แม่พี่น้องจ๋าเด้ นี่ อึบนี่ เอาเบิดจ้ะหน้านี่ หน้านี้เอาเบิดจ้ะ ว่าแต่เป็นดอกเห็ด มันหายากจ้ะมันนั่น มันหยังเกาะเขาว่าอาเฒ่า มันก็เห็ดหาก็ออกมันนั่นเนาะ มันหายากเขาก็เลยต้องเอาให้เบิด เห็ดดินเห็ดนาแล เพิ่นว่า งามแท้งามว่า ใกล้ทางจ้ะเด้ รถแล่นวื่นๆอยู่ ป่าเห็ดฝรั่งบ่เป็นตาย้านจ้ะใกล้ทาง รถก็แล่น โอ้ว่าแม่นเห็ดไข่บ้านเฮาพู้นน่ะ งามคัก นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มันดอกดำเบิ่งดีๆเด้อหั่นเด้ งามแท้งามว่ะ นี่ โอ้ เห็ดอันนี้เริ่มออก งามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยๆ งามๆ เลย บ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะ อันคันสิอันเก็บนำตัดนำนะจ้ะ เฮาก็สิเก็บไปแล้วก็สิไปให้คุณประกรณ์ลาวตัดขาให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขา ไป อู้ นี่ดอกเห็ดติดทางงามแท้งามว่าจ้ะ มายายข้ามมา ย่างค่อยๆ ลงไปเนี่ย พอมันนั่นออกถนนเอา ขาแขนงามขนาดยาย ขามัน บ่แม่นเน่าเด้อจ้ะ นี่สีมันต้องเป็นแบบนี้อะ
งามแท้
เออ งามปะ เฮาตรงลงไปเนี่ย เราบ่เข้าป่านำ <laughs> หายอยู่ดีๆ
ขนาดนั่งส่องอยู่หยัง
นั่นน่ะ ดอกนี่นะ น้อยๆ งามคักงามแน่ เด้ งามคักพุ้น ดอกหนึ่ง งามเนาะ โอ้ย ดอกเห็ด เก็บข้างถนนเลยเด้อจ้า นี่งามคักนะ โอ้ สะออน สะออนดอกเห็ด เข้ามาก็ได้โลดเด้ ว่าแต่เข้าป่าเนาะ
มีแต่เห็ดอันเดียวเลย บ่มีเห็ดอื่นปนเลย
ไล่ๆ เอา
ตัดถิ่มรถเลยพี่น้อง
เฮาสิได้ไปอันลงไปทางล่างเบิ่งอีกเนาะ บางเทื่อเฮาเห็นอีกเด้
ขนาดเขา ICU ข่อยยังปั๊มหัวใจขึ้นมา <laughs> ข่อยบ่ปล่อยให้มันตายนะ
โอ้ย คุณเราเสียดาย คุณประกรณ์ว่าเราอันนั่นโพดว่าซั่น เราตัดขี้ถี่พุ้นน่ะ
ขี้ถี่
หลายแท้หลายว่าจ้ะพุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่เห็ดเฮา ขอบคุณค่ะ